กิจกรรมอย.น้อยทำให้สมาชิกชมรมเด็กนักเรียนได้เรียนรู้แล้วก็ได้พัฒนาตนเองตลอดเวลา ในส่วนของคุณครูนะคะ ก็ได้นำองค์ความรู้ได้นำแนวคิดต่างๆ จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานำไปบูรณาการในหลายกลุ่มสาระการเรียนรู้หลายวิชา เกิดกิจกรรมมากมายที่น่าทึ่ง โดยเฉพาะกิจกรรมที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ สุภารัตน์แสงเนตร นักเรียนชุมนุมอย.น้อย โรงเรียนมารีวิทยากบินบุรีค่ะ ซึ่งในชุมนุมของเรานะคะ มีสื่อการเรียนการสอนอยู่มากมายเลยล่ะค่ะ
เทคโนโลยีสารสนเทศที่จัดทำขึ้นในโรงเรียน เป็นสื่อที่ได้รับความนิยมสูงสุดในกลุ่มสมาชิกชมรม และเด็กนักเรียนในโรงเรียน ประกอบกับบูรณาการสู่หลายสาขาวิชาทำให้กิจกรรมอย.น้อยไซเบอร์ซิสเต็มทำหน้าที่เผยแพร่ข้อมูล และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทรงพลัง
สื่อที่เราภูมิใจก็คืออย.น้อยไซเบอร์ซิสเต็มค่ะ
ก็จะเป็นระบบบริการข้อมูล ระบบบริหารจัดการ ก็จะมีสื่อมัลติมีเดีย แนวทางจัดการชุมนุมค่ะ
เด็กๆ จะชอบเข้ามาในที่สื่อมัลติมีเดียค่ะ เพราะว่าสื่อนี้จะเป็นตัวที่ดึงดูดความสนใจของเด็กๆ ค่ะ
สื่อนะคะมีความสำคัญมากที่สุดเลยล่ะค่ะ ในการที่จะให้น้องๆเนี่ยได้เข้าใจบทสรุปความคิดที่พวกเราเนี่ยจะสื่อให้กับน้องๆได้ทราบกันค่ะ